สวัสดีครับวันอาทิตย์ อากาศร้อนมาก เดี๋ยว คลิปนี้ให้ดูเรื่องถังครับมาคุยเรื่องถังน้ำมันกันเพราะว่า น้องๆหรือลูกๆรุ่นใหม่ๆเนี่ย เวลาเขา ปั้น แอล เอส หรือว่าเขาหา แอล เอส เขาจะไป เขาจะชอบไอ้ตัวเก่ามากกว่านะเขาจะแปลงเป็นตัวเก่าหรือว่าใช้ชุดสีตัวเก่า เก่าที่เป็นไฟ ท้ายสองดวงนะครับตัวนั้นเขาชอบตัวนั้น ทีนี้ถ้าจะแปลงเป็นตัวนั้นเนี่ย ก็เลยอยากจะคุยเรื่องถังกับเบาะให้ฟัง ครับ ส่วนของผมนี่มันเป็นตัวเก่านะครับตัว R หรือของผมเป็นตัว T มาแปลงเป็นตัว D D Dog นะครับ ตัว T Tango มาแปลงเป็นตัว D Dog นะครับก็อย่างที่เคยเล่าไปหลายๆคลิปแล้วว่า ถังน้ำมันมันไม่เหมือนกันมันเหมือนกันนะครับถังน้ำมันอ่ะมันเหมือนกันรูปทรงไซส์อะไรต่างๆเหมือนกันหมดมันจะต่างกันตรงเนี้ยที่ไม่เหมือนครับ ร่องเบาะเนี่ยครับจะไม่เหมือนนะนี่คือเบาะตัวใหม่นะครับเบาะตัวใหม่แต่ถังเป็นถังตัวเก่าอันถังตัวใหม่มันจะมันจะไม่มีร่องยาวขนาดนี้ นะครับคนที่จะเอารถตัว D หรือว่าถังน้ำมันตัว D Dog เนี่ยไปแปลงเป็นตัว R หรือตัว T เนี่ย มันก็ต้องใส่เบาะ ใส่เบาะตัว R หรือใส่เบาะตัว T นะครับ เบาะมันก็จะคาบยาวมาถึงนี่ฉะนั้นถ้าคุณเอาถังตัว D ไปเบาะมันคาบไม่ได้นะครับ เบาะมันคาบได้แต่มันจะไม่สวยมันจะไม่เข้าทรงมันจะไม่สวยนะฉะนั้นถ้าจะเอาตัว D ไปเอาถังตัว D ไปแปลงเป็นตัว T เนี่ย จะให้เนียนจริงๆต้องสั่งถังตัว T หรือถังตัว D คือถังร่องยาวนี่มาเลย นะครับใช้ถังตัว D มันมันไม่สวยครับมันมันไม่มันไม่คือมันไม่เต็มร้อยมันไม่ไม่เนียนเต็มร้อยนะครับ นะครับมันจะต่างกันอยู่เพราะว่าตัวเบาะเองตัวเบาะเองเนี่ย เบาะตัว D Dog เนี่ยมันก็จะสั้นนะครับตรงเนี้ยช่วงเนี้ยมันจะสั้นแต่ถ้าเป็นตัว T Tango หรือตัว R เนี่ยมันจะยาวนะครับมันจะคาบยาวมานะครับแล้วก็ตัวไอ้แฟริงตัวเนี้ยมันก็จะอยู่ข้างล่างนี้มันจะไม่ขึ้นมาปิดนี่นะครับมันจะใช้เบาะมาปิดแทน นะครับนี่คือ อคนที่จะ ปั้นหรือว่าจะแต่ง แอล เอส ก็มีเป็นข้อมูลไว้นะครับว่า ถ้ามีถังตัว D แล้วจะไปปั้นเป็นตัว R เนี่ย ก็จะมีจุดบกพร่องตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยหน่อยหนึ่ง ถ้าเป็นไปได้ก็หาถังตัวตัว R หรือตัว T ดีกว่า มันจะได้เนียนนะครับแต่ว่า ถังตัว D ก็หายากครับหายากส่วนมากซื้อใน ในกลุ่มหรือว่าในพ่อค้าออนไลน์เขาก็จะเขาจะมีตัวตัว R กับตัว T เสียมากกว่านะครับก็คงจะไม่เป็นปัญหามากถังใบหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ลองหาหาดูนะครับ ก็เป็นหนึ่งข้อมูล นอกนั้นไม่มีอะไรครับ ถ้าแปลง เป็นตัว R หรือว่าเป็นตัวเก่าเนี่ย ไม่มีอะไรมากมาย เพราะว่ามันก็มีแค่ถังนี่แหละ นอกนั้นมันเหมือนกันหมด เหมือนกันหมดเลย นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆ สั้นๆครับคลิปนี้